TikTok กับ Youtube นะครับ เริ่มต้นในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ จะเริ่มต้นที่แพลตฟอร์มไหนดี เดี๋ยวมีคำตอบให้นะครับ สรุปแบบง่ายๆนะครับ ฟันธงเลยก็คือให้ทำทั้งสองที่เลยนะครับ แต่ว่าให้เริ่มต้นที่ TikTok ก่อนนะครับ TikTok ทำง่ายครับ แล้วก็เข้าถึงคนได้รวดเร็วมากนะครับ ซึ่งจะทำให้คนเนี่ยมารู้จักตัวตนหรือว่าธุรกิจของเราอ่ะได้เร็วที่สุดนะครับแต่ Youtube เนี่ยก็เอาไว้เน้นทำระยะยาวเพื่อที่จะให้คนเนี่ยค้นหามาเจอคลิปของเรานะครับ แล้วก็เข้ามาเสพคอนเทนต์แบบยาวใน Youtube นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบนะครับเป็น หก รูปแบบด้วยกันก็คือ หนึ่ง นะครับ กลุ่มเป้าหมาย ผมได้หาข้อมูลมาแล้วนะครับ ก็คือใน TikTok เนี่ยก็เป็นกลุ่มเป้าหมายสำหรับคนที่อายุนะครับ สิบถึงยี่สิบห้า ปีนะครับ ก็คือเป็น Gen Z นั่นเองนะครับ ก็คือคนที่เกิดตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด จนถึงปี สองพันสิบสอง นะครับ สรุปง่ายๆก็คือเป็นวัยรุ่นนั่นเองจะอยู่ใน TikTok เยอะนะครับ ส่วนใน Youtube เนี่ยก็เป็นพวกที่เรียกว่า Millennial นะครับ Millennial เนี่ยก็คือคนที่เกิดตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง นะครับ ถึงปี หนึ่งเก้าเก้าหก ก็คืออายุเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ ยี่สิบหก ถึงสี่สิบเอ็ด ปีนะครับ เอาง่ายๆครับใน TikTok กับ Youtube นะครับ เราจะเริ่มต้นที่ไหนดีก็ดูว่านะครับลูกค้าของเราอยู่ที่ไหนนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องที่ TikTok หรือว่า Youtube ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าเราอยู่ใน Twitter ใน ไอ จี นะครับ เราก็ต้องไปอยู่ที่นั่นนั่นเอง เพื่อที่ว่าเราจะได้เอาของไปขายให้ถูกที่นั่นเองนะครับสองก็คือการขายของขายสินค้านะครับ TikTok เนี่ยนะครับเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นคลิปสั้นนะครับ บันเทิงมีสาระนะครับ ซึ่งนะครับจุดเด่นของเขาก็คือมี TikTok Shop ที่เพิ่งเอามาเชื่อมกันนะครับ แล้วเราสามารถนะครับทำคลิปนะครับเพื่อที่จะโปรโมทสินค้านะครับในคลิปแล้วก็ซื้อของนะครับที่เดียวจบเลย แต่ตัว Youtube เองเนี่ยนะครับก็ยังไม่มีช็อปนะครับยังไม่มีการเชื่อมโยง e-commerce นะครับเข้ามาอยู่ ผมก็ได้ยินข่าวมาแวบๆนะครับว่าจะมี Shopify เนี่ยมาเชื่อมกัน ซึ่งตัว TikTok เนี่ยเขาก็อีกสักพักนึงเขาก็จะเชื่อมกับ Shopify เหมือนกันนะครับ แต่ตัว Youtube เนี่ยปัจจุบันเนี่ยถ้าเราจะขายของเนี่ยเราก็จะต้องทำคลิปรีวิวแล้วก็บอกให้คนดู add ไลน์ให้คนดูคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนะครับ ซึ่งก็ลำบากหน่อยหรือว่าบางคนเนี่ยก็จะยิง YouTube Ad ในการที่จะให้คนคลิกเข้าไปซื้อที่ landing page นั่นเองนะครับ สรุปก็คือ TikTok ซื้อของขายของนะครับง่ายกว่ามากเลยนะครับสามก็คือลักษณะของคอนเทนต์นะครับ TikTok เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มคลิปสั้นนะครับทำคลิปความยาวตั้งแต่นะครับศูนย์จนถึงนะครับสามนาที ที่อเมริกาเนี่ยก็อัพคลิปความยาวนะครับถึง สิบ นาทีได้แล้วนะครับ ส่วนใน Youtube เนี่ยก็เน้นในเรื่องของคอนเทนต์ยาวๆนะครับ ก็คือตั้งแต่ สาม นาที สิบ นาทีนะครับ หรือว่าเป็นชั่วโมงก็ยังได้ ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ย Youtube เขาก็มี YouTube Short นะครับ ซึ่งทำออกมาสู้กับตัว TikTok นะครับ ก็เท่าที่ดูผลงานนะครับ ผลประกอบการก็มีคนเข้าไปดู Short เนี่ยสูงมากๆเลยก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ในมุมมองผมเองแล้วเนี่ยนะครับ ผม นิยมที่จะให้ช่อง Youtube ผมเนี่ยนะครับให้คนค้นมาเจอแล้วก็เสพคอนเทนต์ยาวๆ เพื่อที่จะซึมซับนะครับคุณค่าที่อยู่ในคลิปมากกว่า ส่วน Short เนี่ยผมทำบ้างนะครับถ้าจะแนะนำนะครับถ้าใครที่จะทำ Youtube ในระยะยาวนะครับก็ทำเป็นคอนเทนต์ยาวๆดีกว่านะครับตั้งแต่ สาม นาทีขึ้นไปนะครับส่วนนะครับ Short เนี่ยเราสามารถแยกช่องใน Youtube เนี่ยขึ้นมาช่องนึงเลยสำหรับ Short โดยเฉพาะ แล้วก็นะครับใครที่นะครับนำคลิปจาก TikTok มาอัพไว้ใน YouTube Short เนี่ยนะครับอย่าลืมเอาโลโก้นะครับของ TikTok ออกก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยตัวอัลกอริทึมของ Youtube มันมองว่ามันเป็นคลิปซ้ำครับคอนเทนต์ซ้ำมันก็อาจจะไม่นำส่งด้วยนะครับ ก็ TikTok เหมาะกับการที่เราจะทำให้คนมารู้จักเราได้เร็วขึ้นนะครับสำหรับสไตล์การทำคอนเทนต์แต่ถ้าเป็น Youtube เนี่ยเหมาะกับการที่เราจะอธิบายนะครับว่าธุรกิจของเราคืออะไรสินค้าของเราคืออะไร มีการรีวิวมีการให้นะครับเป็นเรื่องราวนะครับอย่างเช่น อี พี หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบยาวๆเลยนะครับก็จะ work มาก สี่ นะครับทำแพลตฟอร์มไหนดังได้เร็วกว่ากันนะครับ ถ้าทำ TikTok นะครับ เราลงคลิปนะครับ ทุกวันวันละ สาม คลิป สี่ คลิปนะครับ เป็นเวลา หนึ่ง เดือน ผมรับรองได้ว่านะครับ เราจะมีชื่อเสียงมีคนติดตามได้อย่างรวดเร็วมากนะครับ กลับกันนะครับ ถ้าเป็นที่ Youtube เนี่ย เราอาจจะต้องใช้เวลา หก เดือนหรือ หนึ่ง ปีขึ้นไปนะครับ ข้อแม้ว่าเราไม่ได้ยิง ad เราไม่ได้ไป collab กับคนดัง เราไม่ได้มีช่องทางอื่นนะครับ ถ้า Youtube เริ่มต้นจากศูนย์นะครับ เราอาจจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณนั้นเลยนะครับ หก เดือน หนึ่ง ปี สอง ปีประมาณนี้เลยนะครับห้าก็คือการถ่ายทำนะครับ การทำคลิปใน TikTok เนี่ยมีมือถือเครื่องเดียวเนี่ยเราสามารถทำได้ทันทีเลยนะครับ เราหยิบกล้องขึ้นมาแล้วใน TikTok เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าการตัดต่อวิดีโอนะครับอยู่ในที่ที่เดียวจบเลยนะครับ บางคนบอกว่าอ้าวใช้ CapCut ก็ได้นี่นะครับ CapCut แล้วโหลดเข้า TikTok เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเพลงลิขสิทธิ์นะครับ ดังนั้นเนี่ยทำใน TikTok จะดีกว่า แล้วอัปเดตข่าวล่าสุดเนี่ยนะครับ ผมเห็นที่ TikTok อเมริกานะครับ มันมีสตูดิโอนะครับ ซึ่งทำการตัดต่ออะไรได้สะดวกกว่านะครับ ปัจจุบันเยอะมาก แล้วก็พัฒนาดีขึ้นมากเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ย TikTok เหมาะกับการใช้มือถือเครื่องเดียว แล้วก็ทำคลิปเนี่ยจบเลยนะครับ แล้วก็ออกมาดูดีด้วย ตรงกันข้ามนะครับถ้าเราใช้ Youtube นะครับ เราใช้มือถือเครื่องเดียวนะครับ เราจะต้องใช้พวกแอปต่างๆ อย่างเช่น KineMaster CapCut นะครับ ในการตัดต่อให้มันดูดี ให้มันดูน่าเชื่อถือนะครับ จะทำแบบเรียวๆ ถือกล้องถ่ายแบบนี้นะครับ มันก็ดูไม่ค่อยมีคุณภาพสักเท่าไหร่นะครับ หรือว่าบางคนใช้ Premiere Pro โปรแกรมตัดต่อนะครับ Final Cut อะไรแบบนี้นะครับ ในการที่จะทำคลิป ซึ่งมันต้องใช้เวลา อย่างผมเนี่ย ผมทำ Youtube เริ่มต้นเนี่ย ผมใช้ Premiere Pro นะครับ ในการตัดต่อคลิปให้มันดูดีน่าเชื่อถือ แล้วก็เล่าเรื่องราวให้มันดูสนุกนะครับ แล้วก็น่าติดตามนะครับ สุดก็คือ Youtube อะนะครับ ต้องใช้การตัดต่อที่ยากกว่านะครับใน TikTok นั่นเองหกนะครับ การไลฟ์ การไลฟ์ใน TikTok ตอนนี้เนี่ยเข้าถึงคนได้ง่ายมากนะครับ เข้าถึงคนได้ง่ายมากคือระบบมันแนะนำนำส่งไปให้กับคนที่นะครับไม่ใช่ผู้ติดตามของเราเนี่ยได้ดีกว่ามาก ตรงกันข้ามกับ Youtube นะครับ Youtube เนี่ยนะครับผมเห็นพวกไลฟ์เนี่ยก็จะเป็นพวก live stream เกมนะครับหรือว่าเป็นพวก ให้ข้อมูลให้ความรู้อะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเป็น Tiktok เนี่ยเราสามารถไลฟ์แล้วก็เราก็ขายของได้ด้วยนะครับเราใส่สินค้าเนี่ยเข้ามาในระบบได้นะครับซึ่งดีมากๆเลยผมได้ยินข่าวมาล่าสุดก็คือ Youtube เนี่ยนะครับเขาก็จะทำแนวเดียวกับ Tiktok ละนะครับเพราะว่า Amazon Live นะครับ Amazon Prime Live ในการขายของเนี่ยนะครับก็ได้รับความนิยมมาก Youtube เนี่ยเขาก็เลยจะทำแบบเดียวกับ Amazon Prime ก็คือจะขายของใน Youtube ละนะครับอันนี้ก็เป็นการแข่งขันที่ดุเดือดพอสมควรนะครับสำหรับโซเชียลในตอนนี้นะครับสรุปก็คือดีทั้งคู่นะครับแต่ว่าเริ่มต้นที่ไหนผมแนะนำว่าเริ่มต้นที่ Tiktok นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็แบ่งเวลานะครับมาทำคลิปใน Youtube ก็ถ้าใครไม่มีเวลาก็เริ่มต้นที่ Tiktok นะครับเริ่มต้นนะโฟกัสที่ใดที่หนึ่งให้ชัดเจนให้ดังก่อนนะครับแล้วค่อยไปต่อยอดนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ